สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook กลุ่มพี่ต้นสี่พันทุกคนด้วยเนาะแล้วก็สมาชิก เอ่อ เกย์โฟร์กาย ทุกคนด้วยนะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วที่พี่ต้นออกมา เพื่อที่อยากจะเรียนเชิญทุกๆคนเข้าไปร่วมงาน เกย์โฟร์กาย เอ่อ Celebrity Fancy Night สองพันสิบห้า เนาะใครที่สนใจอย่าลืมนะ ติดต่อพี่ต้นมาก็ได้ หรือไปเจอกันได้ที่วันงานวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เอ่อตุลาคมนี้เจอกันแน่นอนที่แอปอารีนาเนาะรัชดาซอยสี่ใครที่สนใจก็ สามารถเข้าไป ร่วมงานเจอพูดคุยกันได้เนาะในวันงานอย่างที่บอกว่ามันจะมีการประกวดแฟนซีเนาะใครที่สนใจอยากร่วมไปลงประกวดแต่งกายแบบแฟนซีคุณมีไอเดียยังไงก็สามารถเข้าไปแต่งร่วมประกวดกันได้ การประกวดครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อในส่วนของเอ่อทางร้านแอปอารีนามันเป็นการประกวดซึ่งแบ่งโซนเพื่อที่จัด ประกวดเฉพาะกลุ่ม ของพวกเรา เกย์โฟร์กาย meeting ใหญ่ครั้งนี้ครั้งเดียวในรอบปีเท่านั้นเนาะเพราะฉะนั้นนี่ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้ ในการประกวดนี่มีของรางวัลด้วยสำหรับผู้ที่ชนะการประกวดแฟนซีที่หนึ่งได้เอ่อทองคำมูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาทโดยประมาณ แล้วก็ที่สองได้เงินเอ่อประมาณ สามพัน บาท แล้วก็ที่สามได้เงินสด สองพัน บาท แล้วก็รางวัลชมเชยอีก หนึ่งพัน บาทด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจก็สามารถแต่งเข้าไปร่วมประกวดได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถใส่ชุดธรรมดาเข้าไปร่วมประกวดได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ในการ meeting ครั้งนี้พี่ต้นเองได้นำโครงการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ซึ่งตอนนี้เป็นโครงการที่สองแล้ว ภายใต้ชื่อว่า Gay for Guy Best Friend เนาะเข้ามาร่วมทำกล่องรับบริจาคตรงนี้ด้วยเนาะใครที่รู้ว่าพี่ต้นทำในโครงการตรงนี้อยู่กับพี่หนุ่ม ซึ่งเป็นโครงการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เฉพาะกลุ่มเอ่อในโลกของโซเชียลแคมฟ็อกแล้วก็ คนทั่วๆไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้แล้วก็ สนใจอยากจะร่วมทำบุญกับพี่ต้นก็วันนั้นพี่ต้นจะมีกล่องรับบริจาคไปนะก็สามารถเข้ามาร่วมทำบุญกับพี่ต้นได้เช่นเดียวกันนะพี่ต้นเองก็เอ่ออยากจะให้ทุกคนเข้ามามีส่วนในการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ตรงนี้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเนาะฝากไว้ด้วยอีกเรื่องหนึ่งอย่าลืมด้วยเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ไปเจอกันที่รัชดาซอยสี่แอปผับอารีนาแล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะฝากไว้ก็คือพฤหัสหน้าพี่ต้นกลับมาขึ้นไมค์แน่นอนแล้วเนาะใครที่ชอบกัดพี่ต้นใครที่ชอบส่งบทให้พี่ต้นเจอกันแน่นอนพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้พี่ต้นจะกลับมาขึ้นไมค์แล้วสามทุ่มครึ่งโดยประมาณจนถึงประมาณเที่ยงคืนครึ่งโดยประมาณเนาะเจอกันพี่ต้นได้ในห้องของเกโฟกายเนาะแล้วก็มาพบกับช่วงปลดทุกข์แล้วกันว่าในช่วงปลดทุกข์ยังมันแล้วก็สุขสันต์เฮฮาเหมือนเดิมหรือเปล่ายังไงวันนี้ขอบคุณมากๆวันนี้พี่ต้นออกมาเพื่อที่จะมาเชิญชวนพวกเราทุกๆคนไม่ว่าคนที่จะรู้จักพี่ต้นหรืออาจจะเพิ่งรู้จักหรือจะเป็นสมาชิกในห้องเกโฟกายหรือจะเป็นสมาชิกในกลุ่มพี่ต้น สี่พัน ทุกๆคนเนาะเรียนเชิญตรงนี้อย่างเป็นทางการแล้วกันในการร่วมงาน meeting ใหญ่ ห้องของเราภายใต้ชื่อว่า GAY four GUY Celebrity Fancy Night สองพันสิบห้า เนอะฝากไว้ด้วยบัตรราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้ามีคนบอกว่าไปจ่ายเอ่อโอนก่อนไปแบงค์นู้นแบงค์นี้ อย่าเชื่อโดยเด็ดขาดเพราะว่างานนี้เราจ่ายหน้างานเท่านั้นฝากไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เจอกันได้เนาะแล้วเจอกันอย่าลืมบอกพี่ต้นด้วยนะว่าใช้ ไอ ดี นี้คือคนนี้คนนั้นบางทีเนี่ยเออก็เข้าใจด้วยว่า มันจำกันไม่ได้ไงในในกล้องนี้อาจจะเออ ไม่เหมือนตัวจริง อย่างพี่ต้นเนี่ยในกล้องเนี่ยโอ้หลายคนบอกว่าแก่มากแก่มากแก่แก่แก่ขอโทษนะ ตัวจริงแก่กว่าในกล้อง <laughs> ยังไงฝากขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะเราเจอกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ แน่นอนที่แอปอารีนารัชดาซอยสี่ อย่าลืมนะ บัตรราคา สามร้อยห้าสิบ มากันเยอะๆ แล้วอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งพฤหัสหน้านี้เจอกันแน่นอนกับพี่ต้นสามทุ่มครึ่งขึ้นมาเป็นปกติแล้วจ้ะแล้วมาร่วมสื่อสารกันร่วมจัดรายการกับพี่ต้นได้เหมือนเดิม ฝากไว้อีก เรื่องสำหรับทีมงาน แล้วก็ดีเจหนุ่ม คลิปยังไม่ออกมาเลยนะจ๊ะ อยากรู้มากเลยจ้ะว่าเป็นยังไงบ้างจ๊ะเนาะหลายคนบอกว่าชุดพี่ต้นเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมกันอีกทีละกัน ขอบคุณด้วยเดี๋ยวเจอกันเนาะยังไงเดี๋ยวจะมีข่าวสารอะไรจะมาแจ้งกันให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วก็เจอกัน พฤหัสนี้แน่นอนสำหรับวันนี้เราเจอกันพูดคุยกันแล้วพี่ต้นจะพยายามติดต่อข่าวสารอะไรมาบ่อยๆกันแล้วกันบ๊ายบาย